สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ SDW Hero ครับผมตัวนี้ SDW Hero Superior Strike F Dragon นะครับ เป็นกล่องลำดับที่ สามสิบ พอดีเลยนะฮะ เลขสวยตัวนี้ก็คือเป็น Night Strike Gundam บวกกับตัวของ Casper Dragon เอ่อตัวมังกรนะครับ ที่ได้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ กล่องที่ สามสิบเอ็ด นะครับเขา spoil ไว้เลยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ SDW Hero Alternative Justice Infinity Dragon นะครับ ตัวนี้จะมาเป็นโทนม่วงๆเลยนะครับ ออกเดือนกุมภานะฮะ เดือนหน้า หน้ากล่องนะครับ ก็จะเห็นว่าของกล่องเนี้ย ตัวของ Strike F Dragon เนี่ย ครึ่งหนึ่งนะฮะ มันจะเป็นหน้าแบบนี้ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นของตัว เอ่อ Infinity Dragon นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง เพราะตัวนี้มันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็คือ ตัวเป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีแค่ part มือนะฮะที่เป็นสีแดงนะครับ อาวุธไม่มีนะครับ แล้วก็ แน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าสีทองของ เอส ดี นะครับ มันจะเป็นทองแบบไหนนะฮะ ไม่ต้องคาดหวังกัน เกินไปนะฮะ เปิดกล่องกันเลยไป สำหรับตัวนี้นะครับก็ น่าจะออกก่อนญี่ปุ่นประมาณหนึ่งอาทิตย์นะ คือจริงๆมันจะออก ตามตารางน่าจะเป็นสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ย เราได้เล่นก่อนหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ เพราะว่าทาง Bandai ก็เพิ่งโปรโมท ไปเมื่อ สองสาม วันก่อนเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ สติกเกอร์แน่นอนแผ่นใหญ่นะครับ ตัวของสีทองก็ตามนี้นะ มี part ชิ้นใสนะครับ ก็เป็นชิ้นใสสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นใสสีแดงนะครับ ตามที่เป็นอย่างที่เราได้เห็นกันนะครับ นี่ ชิ้นใสสีแดงนี่ ทองก็ตามนี้นะครับ ถุงที่สองนะฮะ แล้วก็ ถุงที่สามนะครับ สุดท้ายก็คือ คู่มือนะฮะของ Superior Strike F Dragon นะ ตัวภาพ artwork นี่มาอย่างสวยเลย การต่อก็ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนครับ ตัวนี้ก็ลูกเล่นไม่ได้เยอะอะไรนะฮะ ยกเว้นที่ตัวมันเป็นสีทองนะฮะ เท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แหละให้ดู นี่อย่างเท่เลยภาพ artwork นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไป แกะถุงนะฮะ ดูแผงนะครับ ในส่วนของแผง A นะฮะก็เป็นพวกชิ้นโครงข้อต่อนะฮะก็มาเป็นสีทองอย่างนี้เลยนะครับ กล่องนี้ก็ราคาราวๆสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะสี่ร้อยหกสิบ สี่ร้อยแปดสิบ ห้าร้อย อะไรประมาณนี้ แล้วก็สีทองที่ให้มาเนี่ยจะเป็นทองสองเฉดนะฮะ คืออันนี้เป็นเฉดแรกนะครับแผง B ก็จะเป็นในส่วนของ part หัวต่างๆอันนี้หลุดมานะครับนี่ หลุดมาจากในแผง ก็พอรับได้นะฮะ นี่ part หัวนะครับแล้วก็มีลวดลายนะครับ ตรงนี้ part หางนะฮะ คือรายละเอียดของงาน SDW Hero เนี่ยเขาทำรายละเอียดมาดีอยู่แล้วนะครับ ลืมบอกไปนะอันนี้ก็คือโรงงานจีนนะแต่ว่า คิว ซี ด้วยของญี่ปุ่นนะครับ อันนี้ part ใสสีเหลืองนะครับแผง C นะฮะ ก็เป็นชิ้นแขนชิ้นขาชิ้นหน้าอกนะครับชิ้นหัวไหล่ เป็น part ใส ต่อไปเป็นแผง ดี หนึ่ง แล้วก็ ดี สอง นะครับซึ่งจะมีการตัด แบบตรงนี้นะฮะแบบไม่เต็มแผงโผล่มาซึ่งมันเป็นทั้งคู่เลยนะ เนี่ย ดี หนึ่ง กับ ดี สอง นะครับถูกตัดออกไปนะครับ ถูกตัดตรงส่วนนี้ออกไปนะครับ ก็เป็นอีกทองหนึ่งนะครับเป็นอีกโทนสีนะครับเอามาเทียบกันดู นี่ เป็นทองคนละโทนนะฮะ กล้องอาจจะไม่ชัดนะครับนี่อ่ะนี่น่าจะชัดนะ ทองคนละโทนนะฮะ แล้วก็อันนี้คือรายละเอียดดีนะรายละเอียดดีเลย ต่อไปก็แผง E นะฮะเป็น part ใสสีแดงนะครับ สวยนะตัวกระโปรงแยกมาเป็นสองชิ้นนะครับ ฝ่ามือนะฮะมีมาอีกสองข้าง ชิ้นเท้า แล้วก็ สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ก็เป็นแผ่นใหญ่นะฮะเป็นสติกเกอร์กระดาษก็เวลาแปะนะฮะเวลาแปะ <laughs> เวลาแปะนะครับก็พยายาม แปะให้แม่นๆนะครับเพราะถ้าลอกออกมาเนี่ยมันอาจจะขาดได้ง่ายนะครับไปเดี๋ยวขอไปต่อก่อนนะครับไปลุย เรียบร้อยครับต่อเสร็จแล้วครับสำหรับตัว Superior Strike F Dragon ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็มันจะมี part ที่จะมีอยู่สองชิ้น ที่ไว้ใช้กับตัวของ อะไรอะตัวของ Infinity Dragon น่ะนะครับ ก็จะเป็นสองชิ้นนี้ก็คือเก็บรอไว้ได้เลยนะฮะอันนี้ไม่รู้ว่าทำอะไรนะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่าทั้งตัวเนี่ย เขาจะผ่าครึ่งหมดเลยนะฮะกระโปรงก็ผ่าครึ่งนะฮะหน้าอกผ่าครึ่งนะครับ หัวผ่าครึ่ง ทำให้แบบ น่าจะเล่นเอามาเล่นคู่กันได้นะก็คือ เอาของ Infinity Dragon อะ Justice Infinity Dragon กับตัวของ Strike F Dragon เนี่ยแบ่ง part ครึ่งอะเอามาใส่ตัวหุ่น น่าจะได้นะครับ ผมว่าเป็น เป็นการตลาดที่ทาง Bandai เขาเล็งไว้แล้วแหละนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายนะครับ เพราะว่า มันไม่มีอาวุธมาให้ จะมีก็แค่เป็น part มือใสนะครับ ไว้ เปลี่ยนกับตัวของมือธรรมดา part มือใสเนี่ยมันจะเป็นมือแบนี่เดี๋ยวให้ดู มันจะเป็นมือแบ ก็ถอดเปลี่ยน เป็นท่าอะไรก็ไม่รู้แหละ เพราะว่าการ์ตูนยังไม่มี ยังไม่มีมานะฮะการ์ตูนยังไม่มีมา เดี๋ยว ใส่ๆงงๆ มอง part ชิ้นใสมองยาก อ่ะ นี่ ติดลงไป ตามนี้ ในส่วนของสติกเกอร์เนี่ยมีเยอะมากแล้วก็รอบตัวนะครับ ก็คือ เริ่มไปตั้งแต่ชิ้นหัวเนี่ยสติกเกอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ ชิ้นไหล่สติกเกอร์ หน้าอกนี่สติกเกอร์ กระโปรงหน้านี่สติกเกอร์เป็นแถบเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้สติกเกอร์นะครับ เยอะมาก ตัวหางนะฮะ ก็ขยับได้ นี่ตัวหางขยับได้ ขึ้นลงบิดได้ไปมานะครับ ในส่วนของช่วงอกเอวเนี่ยผมว่ามันหลวมนะ หัวด้วยนะครับ ดูมันขยับแบบ เออมันหลวมอะตามความคิดนะ จากตัวอื่นๆเนี่ยมันจะแน่นๆตันๆนะ ตัวนี้ ดันขยับได้แบบหลวมๆอย่างมากนะครับ ในการ post action ก็ได้ประมาณนี้แหละนะฮะ ไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่าตัวนี้มันจะไปติดที่ไหล่กับหัวเนี่ย ดีไซน์มันขัดกัน ถ้าไหล่อะมาปะทะที่หัว <laughs> หัวนี่กระเด็นเลยนะ เพราะว่าหัวมันหลวมนะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะคร่าวๆตามนี้ จะ ไม่ได้มีอะไรให้ดูเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูกับตัวหน้า Infinity Dragon นะครับว่า เอามาเล่นคู่กันแล้วมันจะสวยงามมากน้อยเพียงใด ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวของ SDW Hero Superior Strike F Dragon นะครับ สำหรับเรื่องของสีทองนะฮะก็มีสองเฉด ชอบไม่ชอบอย่างไร บอกกันให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ ก็ คนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม